สวัสดีครับ คลิปแรกได้แนะนำการบูชาเกี่ยวกับพระยาครุฑ ซึ่งได้แนะนำเนื้อว่านมหามงคลของหลวงปู่แก้ววัดสะพานไม้แก่น รุ่นนี้เรียกว่าพญาครุฑมหาเศรษฐี ปลุกเสกโดยหลวงปู่แก้ววัดสะพานไม้แก่นจังหวัดสงขลา อายุ110 ปี ซึ่งท่าน มีชื่อ ทางสมณศักดิ์ว่าพระครูอุปถัมภ์สารคุณ ซึ่งหลวงปู่ท่านเป็นพระที่มีเมตตามากนะครับ ซึ่งกระผมเองเคยได้ไป กราบนมัสการท่านหลายครั้งด้วยกัน พญาครุฑรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์หลายอย่างและวัตถุมงคลของหลวงปู่แก้ว ที่ท่านปลุกเสกนั้น มี ผู้นำไปบูชาและเกิดประสบการณ์หลายอย่าง ซึ่งบางรุ่นนั้นไปเกิดประสบการณ์ที่ต่างประเทศ เช่น ประเทศอินโดนีเซียที่เกาะบาหลี ที่นั่นก็มีเหตุระเบิดแต่คนที่ใช้วัตถุมงคลของท่าน ก็ปลอดภัย และ ใน3จังหวัดชายแดนใต้ ที่บูชาวัตถุมงคลหลวงปู่แก้ววัดสะพานไม้แก่น ก็เกิด ปกปักคุ้มครอง ทหาร ตำรวจ และประชาชนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ หลายรุ่น ซึ่งท่านลองติดตามดูทางข่าว ทางอินเทอร์เน็ต ซึ่ง มีผู้นำไปโพสต์ไว้ หลายคนหลายท่าน วันนี้จะขอแนะนำ เรื่องของพญาครุฑซึ่งหลวงปู่ได้ปลุกเสกเอาไว้ จะแนะนำว่าอำนาจของพญาครุฑนั้นสามารถ มีความสามารถมีอำนาจแยกออกตั้งเป็นตั้ง8ประการ 1. อำนาจที่ยิ่งใหญ่เป็นสิทธิอำนาจที่เฉียบขาดของพญาครุฑ 2. เป็นตัวแทน ของการนำความเจริญรุ่งเรืองและยศถาบรรดาศักดิ์ เรื่องการปฏิบัติหน้าที่หรือเรื่องการปฏิบัติงาน 3. เป็นเมตตามหานิยม 4. มีความสงบได้รับความร่มเย็นเป็นสุข 5. สามารถลบล้างอาถรรพ์และคุณไสยมนต์ดำต่างๆได้ ปกป้องภัยอันตรายจากสิ่งชั่วร้าย 6. ป้องกันภัยอันตรายจากสัตว์ร้าย อสรพิษไม่กล้าเข้าใกล้ 7. ปกปักรักษา ปกป้องคุ้มครอง ป้องกันภัยและเป็นคงกระพัน 8. ทำมาค้าขาย เจริญรุ่งเรืองเป็นตัวแทนของ การเรียกทรัพย์ เรียกโชค เรียกลาภ วิธีบูชาพญาครุฑถ้าท่าน นำพญาครุฑ มาบูชาเป็นครั้งแรกควรทำพิธีอัญเชิญองค์พญาครุฑเข้าบ้านก่อนเวลา 12 นาฬิกา และให้ใช้ธูป5ดอกเพื่อบอกเจ้าที่เจ้าทางหลังจากนั้นให้จัดเครื่องบวงสรวง เครื่องบวงสรวงก็มีดังนี้ 1. ธูป9ดอกพร้อมเทียน1คู่ 2. พวงมาลัย1พวง 3 ผลไม้1อย่างหรือ3อย่างก็ได้ 4. ถั่ว1ถ้วย หากไม่สามารถ หาถั่วได้ก็ใช้งาแทนก็ได้ 5. น้ำเปล่า1ถ้วย จากนั้น ท่านต้องเริ่มต้นด้วยบทสวดเพื่ออัญเชิญพญาครุฑเข้าบ้าน โดย เริ่มบทสวดดังนี้พุทโธอิติสุขโตนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขออัญเชิญพญาครุฑกำลังแผ่นดินจงคุ้มครองข้าพเจ้า และท่านก็เอ่ยชื่อและนามสกุล ขอให้ข้าพเจ้าเจริญโชคมั่งมีสีสุขลาภผลพูนทวีอยู่เย็นเป็นสุข ขออำนาจพญาครุฑจงลบ ล้างอาถรรพ์ขจัดทุกโศก โรคภัยเสนียดอัปมงคลทั้งปวงให้หายสิ้นไป ขออำนาจองค์พญาครุฑกำลังแผ่นดินจงคุ้มครองครอบครัว ของข้าพเจ้าให้เจริญร่ำรวยด้วยอำนาจของ อุกาสะมะอะอุพุทโธนะโมพุทธายะเทิน ซึ่งคาถาบูชาพระยาครุฑก็ มีหลายแบบหลายอย่าง แต่โดยรวมแล้ว ก็ประมาณนี้ ท่านสามารถที่จะเอ่ยถ้าเกิดว่าคาถาเป็นภาษาบาลีเป็นคาถาไม่ได้ท่านก็อธิษฐานเป็นภาษาไทยก็ได้ ไม่ผิดอะไรท่านสามารถทำได้ ว่าถึงองค์พญาครุฑสำหรับประเทศไทยพญาครุฑก็ถือเป็นของสูง ซึ่งเป็นตราของแผ่นดิน หรือในหนังสือราชการทั้งหลายหน่วยงานราชการทั้งหลายแบงก์ ธนาคารก็จะมีรูปครุฑติดอยู่ ซึ่งถือว่า เป็น สิ่งบูชาสูงสุดเป็น กำลังแผ่นดิน ที่สามารถขจัดภัยอุปสรรคต่างๆนานาได้ ถ้าท่าน มีความเคารพนับถือ ใน องค์หลวงปู่แก้ว วัดสะพานไม้แก่นท่านก็หาบูชาได้ ซึ่ง มีทั้งเนื้อว่าน สี เขาเรียกว่าว่านมงคลและสีชันหมากครับ อย่าลืมติดตามช่องของเราเป็นการให้กำลังใจกับเราด้วยนะครับ ก็คือกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ